ตัดคอ
ไม่มีค่ะ
วิปครีมนี่หมดตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
อืม
หมดตั้งแต่ตอนไหนใช่ไหมพี่หมายถึงว่าอะไรครับเพิ่งหมดเมื่อกี้นี่เองครับ
อืม วิปครีม หมดตะกี้นี่เองเหรอ
ใช่ครับ
แต่เราดูสต็อกแล้วใช่ไหม
อ่ะแล้วพรุ่งนี้เขาจะมีขายป่ะ
ดูแล้ว ก็หยีก็เมื่อกี้ไปซื้อตอนแรกที่บอกให้ปอมตอนปอมยังไม่มาก็ให้ปอมซื้อเข้ามาเลยให้ปอมดูแวะหลายๆที่แต่มันไม่มีเลยสักที่เลย
อ๋อ
ครับหยีบอกให้ซื้อเข้ามา20 ขวด
อืม
เพราะว่าเผื่อส้มพรุ่งนี้ด้วยแต่มันไม่มีแล้ว
อืม
เขาบอกขาดตลาด
เดี๋ยวนี้ก็ต้องขอโทษลูกค้าเลยเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเครื่องดื่มที่เขาสั่งมีก็บอกขอโทษเลย
อืมใช่
โอเคไม่มีอะไร
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
ได้เรียบร้อยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปละเด็กๆนี่ครับ
ใหญ่ๆไปแล้ว
มาเร็วไปเร็ว
อากาศค่อยเริ่มอุ่นขึ้นหน่อย สุดยอดมากเลยอะสุดยอดมากๆเลยอะเจ๋งมากเลยอะเก่งมากทุกคนสุดยอดสุดยอด น็อต มาปางอะ อะไรนะ อ๋อ สมัครงานเหรอ โดนอะไรปะโดนเรื่องอะไรปะ